สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ วันนี้ส พาโชคก็แวะมาที่ร้านถ้ำปู่นาคครับ มากราบคารวะ ปูอายตนะครับ มากราบคารวะปูญาเนี่ยแหละครับ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเนี่ยครับมาขอพรบารมีจากเพิ่นเนาะครับ เอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเลยครับ เด้อมากราบคารวะปูญาแล้วก็ สิพาไปกราบปู่อายตนะครับพี่น้องมาแล้วก็มาขอพรบารมีจากปู่อายตนะครับ ให้ปู่เพิ่นให้พรบารมีให้เฮามีโชคมีลาภเด้อครับสำหรับงวดนี้ครับปู่ก็ให้ซอยลูกหลานให้ซอยพี่น้อง FC ให้มีโชคมีลาภ ให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อครับ พี่น้องครับ ก็ขอโทษหลายๆบอกผิดบอกถูกหาเจียก็ได้ครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับเจตูคร
สวัสดีค่
ค่ะ สัวัสดี
บ
ะ
ค่ะเจตูค่ะ
จ้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
เป็นจังไดเนาะมื้อนี้มาร้านถ้ำก็บ่พ้อปู่เนาะเพิ่นปล่อยแล้วแมันบ่เจตู
อืม
เพิ่นปล่อยมาแต่ตองวดแล้วค่ะ ปูนะ
โอ้ติครับ
จ้าปูแล้วฝันแล้วปล่อยแต่ตองวดแล้วมื้อนี้ปูแล้วไปยโส
อื ม ครับ
โอ้เพิ่นไปไกลจน
เพิ่นไปอัน งานกฐินจ้าไปงานกฐิน
ครับผม
ครับ
พอดีเจตูกับอาจารย์พยัคฆ์เฝ้าลานถ้ำ
อืม
จ้า กับพอดีกับหมู่มาฮอดก็ได้เห็นเนาะก็ทั้งคืดน้ำหมู่น้ำแน่นล่ะว่าหาเทียหมู่มาสิบ่พอไผ
โอ้เจตูก็เลย
ครับ
จ้า
อยู่นี่
ก็เลยอยู่
ครับ
จ้า
กับอาจารย์พยัคฆ์เนาะครับ
จ้าอาจารย์พยัคฆ์เพิ่นก็สิกลับมืออื่นเช้าตี 3
มื้อนี้ปู่เพิ่นสิมาบ่มื้อนี้
บ่มาค่ะ ปู่บ่มามื้อนี้
ปู่นาคอะ
แม่นเพิ่นไป
เอาสิค้างคืนอยู่พุ่น
แม่นจ้ามื้ออื่นยังสิก้ลับมา
โอ มื้ออื่นค่อยสิกลับมาครับครับครับ
จ้า
แต่ว่าเรื่องแนวทางต่างๆเพิ่นให้มอบไว้ให้พี่น้องไว้หมดแล้วเนาะ
ไว้หมดแล้วจ้าแนวทางปู่เพิ่นก็ปล่อยออกมาแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็สิมีช็อตเด็ดของเพิ่นก็คือโค้งสุดท้ายเอาเงินห้าง
มื้อใดครับ
วันที่31ยามมื้อแลง
ครับ อืม
สวดมนต์คือเก่านั่นล่ะเฮ็ดคือเก่าเพิ่นล่ะ
ครับ ครับ
โอ้31เพิ่นจังสิ
จ้า
ให้แนวทาง คือช็อตเด็ดวันน่ะไป
แมนค่ะคือจัง72วังหันล่ะก็
วันที่ 31 คือจัง 72เนาะ
เนาะ
แมนค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือเพิ่นฝันดีแล้ว
โอ้ สองครับ
เพิ่นก็ตีออกมาให้แล้ว
ครับ
เพิ่นก็ไปขอมาเพิ่นก็ได้
อ๋อ
อา
มาเพิ่นก็ให้มาแล้ว
เพิ่นก็เลยปล่อย
ครับ
จ้า
ออกมาก่อนเนาะ
พอให้เฮาได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
ครับผม
เพื่อแต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นก็คือเงินห้างค่ะ
กลุ่มสุดท้ายคือเงินห้างแล้ว
ถ้า จ้า
อันนั้นคือสรุปของเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นสรุปจ้าสรุปเงินห้าง
ครับ
แต่ว่าเจตูกับโซกกับมานอยู่ดอกได้มา2-3งวดติดแล้ว
โอ้ยอยู่น้ำปูเนาะ
ที่ ตั้งแต่มาอยู่กับปู่นี่
อยู่น้ำปูปฏิบัติอยู่น้ำปูน้ำยานี่ได้สุก
แม่ครับ อยู่ตลอด
งวดอัน171นั่นแห่งบอก3 โตตรงๆได้
อยู่นี่ แฮ่งจังว่าติ อืม
บุ้ย
ทั้งบนทั้งล่าง
เจ้ตู
โอ้
<laughs> เนี่ย
น่ะ โอ้
อา
อันล่างกันเนี่ยตรงๆเลยเนี่ย
ยเว้าเด้อ ครับ
อา
<laughs> ล่างนี่ก็
83 เนี่ย
ตรงๆเลยค่ะนี่
ครับ
ได้รถ
83
ได้รถมอไซค์เจ้าของ
ขนหัวลุกขนหัวลุกไว้เจ้ตูเจ้า
<chuckles>
เออ
เว้านี่ข่อยขนหัวลุกเล้ย
โอ
แม่นบ่
ครับ
อา
ปู่เพิ่นเข้าไปบอกเอาอันนั้น171เนาะ
ครับผม
ปู่เพิ่นเข้าไปอยู่เฮียน เพิ่นไปนั่งเพิ่นไปรถคันนี้ล่ะเพิ่นไปให้เอาคนตายขึ้นขี่ เพิ่นเอาคนตายขึ้นนอนน่ะ
ครับ
เกตูก็ขี่อ้อม
แม่มันก็ดีตัวเนาะ
ขี่อ้อมไปบัดนี้ไปฮอดหม่องเฮียนงานเขาเจ้าก็มาโจมลงมียิ่งสองคนกับผู้ชายผู้หนึ่งมาโจมลง
อืม
โจมลงแล้วบัดที่นี่ก็เลยอันผู้คนตายเลยฟื้นขึ้นมา ก็เลยถามว่า ไอ้อัน ตายมันไปมานี่ได้ตัวดีมาฝากบ่เอิ้นถามเพิ่นน่ะ <coughs> ก็เลยมีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง ว่าแม่นปู่อายตนะนี่ล่ะ
อืม
เจ้
นุ่งคือเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
เอิ้นใส่ว่า มีเขาเขียนให้กูแล้ว6 โตกูจำได้3 โตว่าซั่นว่า
อืม
ก็เลยว่าโตใดแน่ล่ะพอว่าซั่น171กูจำได้ซ้ำนี่ล่ะว่าซั่น
เอ้า
เกตูก็
บอกเป็นตัวเลยตัวนี่
บอกเป็นโตเกตูก็เลี้ยวเบื้องหน้าเพิ่นแล้วก็ <laughs> เฮ้อเลขว่าอยู่ในใจ
อื
<laughs>
ม
บ่เสีย
บ่มัก
บ่เสียบ่มัก
<laughs> เลขตัวเก่าบ่เสียบ่มัก
ครับ
เลขบ่อยู่ในใจบอกเพิ่น เพิ่นก็เลยหัวเว้าแล้วเพิ่นหัวแล้วเพิ่นก็เลยย่างออกมา บัดนี้งวดว่างหันมันฝันว่าเพิ่นไปนั่งขั้นนี้
อืมมอไซค์เนี่ยบ่
โอ้ขั้นนี้สิครับ
แม่นไปนั่งอีกนั่งแล้วเพิ่นก็นั่งเว้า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 แม่นสองคืนซ้อน
มอไซค์คันนี้ มอไซค์คันนี้ อืม
เว้าไปเว้ามาแล้วบัดที่นี่ก็ว่าเอ้า เว้าอีหยังเว้าบ่มีอีหยังบ่บอกตัวเลขตัวหยังเว้าแล้วเพิ่นก็ย่างกลับบัดได้แค่มันออกตัวกลับ
อืม บอกตัวคือเก่า
เกตูก็ซื้อไว้ตั้งแต่มือฝันพุ่นละซื้อไว้เลย
โอ้ ซื้อเลย ครับ
ก็เลยได้หน่อย
นี่ได้หน่อยจักหน่อย
จ้าคันแม่นฝันก้อนมือออกนี่มือหนึงนี่สีได้หลายก็เลยได้หน่อยนี่
ครับ
โตกลับซื้อกลับไว้ซื้อ
อืม
6886 6336 8668ซื้อหกประตูไว้
ก็เลขเท่านี้เนาะเลขบ่หลายชุดหลาย
จ้า งวดออก828อัน83นี่ก็ได้เทิง90เทิง
อืม
จ้ะ
83 งวดเสาะต่อมานี่ก็ได้เทิง71เทิง
อืม
ได้เทิง71เทิงอัน ไอ้อัน883ได้หมดสุดเดินได้83บัดนี้ว่างหันก็ได้
38 โอ้
ครับ
ว่างหันก็ได้ 72กับ
ฝัน เห็นรถทั้งสองเที่ยเด้
กับ 38
38จ้า
เพราะว่า
เป็นฝันเห็นรถทั้งสองเที่ยเลย
ได้สูงวด
พอวังหนึ่งหันบ้านเลขที่
รถคันนี้
โอ้งวดนี้ก็ฝันเห็น
ปูเนาะบ้านเลขที่ไม่ปู
แม่นเทิงบ้านเลขที่ไม่ปูอีก348มันมาเข้ากันอีก
ครับ
อืม
ก็เข้าสู่ยางจ้า
โอ้มาอยู่น้ำปูนี่มีแต่โชคเนาะเจตูเนาะ
บัดนี้ มีแต่โศกจ้าเพราะว่าปฏิบัติน้ำเพิ่นดี
เจ็ดตัว ดีไว้ดีดีดี
เพราะว่า ทางล้านถ้ำนี่เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง FC ทุกวันทุกวันพระพร้อม
อื
โอ้ทุกวันพระพร้อม
ม
แม่นจ้าเพราะว่าเอาไล่ซื้อวันเดือนปีเกิดมาแม่นบ่มีเงินก็รับเฮ็ดให้
สิครับ
เพราะว่า ล้านถ้ำนี่ได้มาจากน้ำพักน้ำแห้งของพี่น้อง FC เงินของ FC ทุกบาททุกสตางค์ที่โอนมาทางปู่นาค เพิ่นได้มาซื้อดินเฮ็ดล้านถ้ำให้ปู่อายตนะเพิ่น กา ถ้าเกิดพี่น้อง FC ผู้ใดอยากเปิดโชคเปิดลาภโดยที่ว่าบ่มีเงินก็บ่เป็นหยังหรือว่าอยากจะมา เสริมดวง ไอ้ซื้อผลไม้ถวายปู่ซีซ่า50 บาทก็บ่ได้ว่าให้พากันนั่นพากันมาเฮ็ดเอาโลด เพราะว่า FC ของเจตูได้กันช่องแตกเลย
โอ้
แตกทั้งบนทั้งล่างแตกทั้งบนทั้งล่างมาสามงวดแล้วจ้าตั้งแต่พัดเฮ็ดมา จ้าได้ตั้งแต่อยู่แม่นแม่นแม่นเข้าเจ้าบ่ได้อยู่ล้านถ้ำเข้าเจ้าก็ไปได้ทางอื่นจังซี่นะเข้าเจ้าก็ผู้ลางคนก็ได้โชคแบบทางการงานผู้ลางคนก็ได้โชคแบบ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้จังซี่เงินเข้ามือจังซี่นะจ้า
เพิ่น
ปู่นาคเราก็สวดให้จ้าเพิ่นก็มีโชคมีลาภ
ครับเนาะ
จ้าบัดนี้แนวทางปู่นาคนี่เพิ่นฝัน เมื่อเพิ่นฝันเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝัน อันเลียงความฝันเพิ่นฝันว่าจังใดจังมาถามเพิ่นอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าสิบอกแต่โตเลขของเพิ่นไปว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นบอกให้ซื้อตัวนี้ตัวนี้จังซี่เนาะ
ครับจังซั่นก็ได้
จ้าเพราะว่าเจตูเว้าไปกะย่านแบบว่ามันบ่คือเพิ่นเว้า
จ้า
จังค่อยกลับมาเอาคำเว้าของเราว่าเราฝันจังใดเราจังได้เลขตัวนี้จ้า
ครับ แต่ว่ามื้อนี้เจตูสิเอาแนวทางของปู่มาให้
แม่นเอาแนวทางของปู่ให้ก่อน
โอ้ครับได้ครับ
พ่อ FC ได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
ครับ
เพราะว่าโตปู่เราบ่อยู่เพราะว่าแอดมินก็เดินทางมาแต่ไกลแล้วก็มาพ้อก็คันบ่ได้โตแนวทางไปฝาก FC ก็สิเสียเที่ยวเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
จ้านั่นแหละเจตูก็เลยว่าสิให้แนวทางไปก่อน นี่แนวทางของปู่นาค
นี่คือตัวจริงเหรอครับ
นี่ของแท้เลยค่ะเนี่ย
ของแท้ครับ
ของแท้จากปู่นาค
ครับ
จ้าจากนาคแล้วก็จาก
ที่ลานธรรม
แมนค่ะ
ค่ะ
14นี่เพิ่นให้ต่องวดจ้า ให้ต่องวด ขึ้นเลขออกเลย ตื่นยามมื้อเช้ามาก็ถามว่าปู่ฝันบ่กูฝันแล้วว่าซั่น
อืม
เราก็เลยเว้าความฝันออกทางช่องหมู่เจตูไปแล้วล่ะแต่ว่ากะ เจตูก็บ่อยากเว้าเพราะว่าเว้าย่านเว้าบ่ถือคือเพิ่นถ้ามาถามเพิ่นเอา
ครับครับ
จ้าแต่ว่า18นี่เพิ่นไปขออยู่วัด ที่แรกเพิ่นไปวัดทางสกลเพิ่นไปขอไปเสี่ยงได้18แล้วมื้อวานนี่เพิ่นไปขออยู่นำกุมารสองอยู่วัดที่ ของอันวัดอาจารย์ครูบาอาจารย์ของอาจารย์พยัคฆ์น่ะเพิ่นก็ได้18
ค่ะ
จ้ะ แล้วเลขทะเบียนใบไฟเพิ่นก็18
โอ้มาตรงกันอีกดิครับ
จ้ามันตรงกันสุอยางสุแนวแล้วก็เลยนั่นอัน37นี่เป็นเลขกุมารนี่อยู่นี่อยู่เพิ่นเอามาถวายนี่หมู่อาจารย์พยัคฆ์เพิ่นเอามาจาก
อ๋อค่ะ
พุ่นล่ะเป็นอ้ายของกุมารชัดชัย
อ๋อ
จ้ะ
เป็นเลขกุมารเนาะค่ะ
ค่ะ
37
37 18นี่ก็แมนค่ะ
ค่ะค่ะ
18นี่ก็แมนจ้า
ค่ะ
เลขกุมาร
จ้าเลขกุมารอันข้างบนนี่ก็คือปู่เพิ่นบอกให้ไปซื้อสามตัวไว้กับเพิ่นว่า ในความฝันของเพิ่นล่ะ เพิ่นตีออกมาให้ไปเล่นหกประตูเพิ่นว่าซื้อลอตเตอรี่หยิบไว้หกประตูโลด
มันก็วนอยู่ในหันคือเก่า 1418
จ้าบนล่างอีหยังอีหยังเพิ่นว่านะ
โอเคครับ
นั่นล่ะ นี่เฮาก็ไป ลองเบิ่ง
148เนาะค่ะ
จ้า แต่ว่าเรื่องความฝันของเพิ่นว่าเพิ่นฝันจังไดเพิ่นยังได้โตเลย14นี่ก็ จังมาถามเราอีกรอบนึงเพราะว่าเรา กลับมาเราก็สิได้ นั่นอยู่แล้วก็ วันที่31เราสิเอาเงินห้างเฮ็ดให้อีก
โอ้เพิ่นสิมาทำวัดมาสวดมนต์ขอคือ
อืมครับ
จ้า
เก่าล่ะติครับ
คือเก่าเนาะค่ะ
ตอนค่ำๆเนาะ
ขอคือเก่าจ้า
ค่ำๆตอนแลง
ค่ะคัน
ตอนแรงคือเก่าค่ะ
ครับตอนแลงเหมือนเดิมครับ
เพราะว่าวังหันกับเขาเกตสองตรงๆเนาะ
เหมือนกับ 72เนาะ
ครับตัวเดียวเลยโดดๆ
ตัว
เดี๋ยว
เนาะครับ
เดียว
โดดๆจะไป
แล้วเงินห้างนี่เพิ่นกับเปลี่ยนใหม่เด้บ่ได้เอาเหรียญเก่าจ้า
ขึ้นบน โอ้เปลี่ยนใหม่แล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมีอาจารย์พยัคฆ์แล้วเอามาไว้
ครับ ครับครับ
โอ้เพิ่นสิเปลี่ยน
ให้หลายเหรียญ
ครับอื
ใหม่ทุกครั้งแม่น
ม
ครับ
บ่ค่ะ
จ้าเปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง
ครับ
ค่ะคันพี่น้อง
แล้วก็
FC มีเวลาก็มาร่วม
อืม
นำปู่ก็ได้เด้อค่ะ
จ้าเอาแล้วหางประทัด
วันที่ 31
หางประทัดพากันหูบ่หางประทัด
โอ้บ่ฮู้ล่ะครับเลขหางประทัด
เลขหางประทัดตัวใด
เลขหางประทัดนี่819บ่
หางประทัด
819สองโตนี่เป็น36
819
จ้า
81936
819 กับ36
36
จ้าเพราะว่า
บ่ครับ
ค่ะ
จุดมือวันออกพรรษา
จุดมือวันออกพรรษาครับ
จ้า 819กับ36แต่ว่าอัน36นี่ มันหางประทัดก็มีแล้วก็มันสิไปตามกันกับหลายๆผู้อาจารย์พยัคฆ์มุนี่กับแมนไปตามแม่คู่กับแมนให้
อืม อืม
โอ
ไปถามอาจารย์พ้ยัคฆ์เบิ่งเด้อ
ครับครับ
ค่ะ
เพราะว่าเล่าอันกะเจียน เว้าสู่ฟังอยู่ดอกเพราะว่าแมน
เราสิให้แนวทางอยู่ติครับ
ครับ
จ้าเพราะว่ากุมารชัดชัยเล่าก็ ให้ทุกงวดเพิ่นถือทุกงวดไหม ถือ
ค่ะ
อืม
ตลอดเลยถือมาทุกงวด
จ้าจ้า
อาจารย์พยัคฆ์อะ
จ้าวังหันเพิ่นก็ได้
อาจารย์พยัคฆ์เกษตรครับ
จ้าเพราะว่าเพิ่นก็ว่าปฏิบัติน้ำพ่อน้ำแม่น้ำครูบาอาจารย์ดีเพิ่นก็ได้โชคได้นั่นมาเกตูก็เลย
อืม
เฮ็ดคือเพิ่นว่า
อืม
อืม
ก็เลยได้มา3 งวดติดคือกัน
โอ้สามงวดติดเลย
จ้า
จ้า
แหมเจตัว
โอ้ดีใจดีใจนำเจตูครับ
คันแม่น
ตัวรวยบัดตอนนี้ล่ะ
คันแม่นถือคันแม่นอันคันแม่นอันคันแม่นบ่แม่นโตเก่านี่ แสนแตก
โอ้ครับครับ
<laughs>
เพราะมันเป็นโตเก่า
ดีใจนำ
โอ้ยเป็นตัวเก่าก็เลยบ่กล้าบ่กล้าหลายบ่กล้าซื้อ
มันก็เลยบ่แตกมันก็เลยได้เครื่องแสน
ค่ะ
หลาย
ครับ
จ้า
โอ
มาอยู่นำปูนี่มีแต่โชคแต่ลาภเอา
้ดีใจนำเด้อโชค
จ้าเฮ็ดน้ำ
โอ้ดีใจ
ลาภ
ปูน้ำยา
นำดีใจนำ
เป็นจังไดเนาะเจตูมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง
เฮ็ดปู
FC บ่ครับหลังจากที่เอาแนวทางของปู่นาคมา
อืม
โอ
ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องฟังแล้ว
้ อันของแนวทางของเจตูบ่
เอาแนวทางหรือแล้วแต่เจตูสิ
แต่
คัน
เว้าครับ
ที่เว้าสะดวกเออเออ
แนวทางของเจตูก็มีแต่นี่แล้วนี่เพราะว่าปู่นาคเพิ่นเป็นคนซ่อมให้เด้
โอ
ร้ถมันห่างที่แรกนะ
เราฝันเห็นตัวนี้อีกทีตัวนี้
บ่ได้ฝัน
ที่
ไอ้รถมันห่างที่แรก
โอ้โอ้โอ้ครับครับครับ
รถห่างขี่บ่ได้ปู่นาคเอาไปซ่อมให้เมิดเงิน
<coughs>
2,000
ครับ
เงินเท่าใดเนาะ2,210 บาทบ่
อืม อืม ครับครับ
นี่ละเราไปซ่อมให้ บัดนี้ก็เลยมาออก83ต่อมาปูก็ไปนั่งนี่ก็ออก
2,200
เนี่ยเออ
38 แต่ว่าซุ่มนี่บ่ทันได้ออกนี่เนี่ย
ท่านได้ออกเนาะอ้าว
เหลือ 68เนาะค่ะกับ
เหลือ 68 กับ
<laughs>
63
ครับ
ค่ะ
63มันก็มาตรงกันอีกกับเลขประทัดเนี่ย
จ้า
เออเอา
แมนแมน
จ้า
ครับ
เจตูเลยว่าเลข3ตัวนี่มันออกทั้งหน้าหมดนี่นี่ว่าหันน่ะ
อื
จ้า
ออกหน้าหมดทั้ง 3
มครับ
ค่ะ
ตัวบัดนี้เจตูว่าสิซื้อทั้งหน้านี่ซื้อไว้แล้วล่ะเนี่ย
อืม
สั่งลอตเตอรี่เขาแล้ว
อืม
แล้วเลข2ตัวนั่นของเจตูนั่น เจตูว่าสิซื้อ19
โอ้มัก 19
สองโตเนาะค่ะเกียตูเพิ่น
จ้า
ชอบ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 
มัก 19 เนาะค่ะ
จ้าแต่
ครับก็ฟัง
ครับ
ว่าเลขปูนี่ก็บ่ทิม
เอาเด้อครับ เด็กปูบ่ถิ่มเด้อครับ
ค่ะ
บ่ทิมจ้าเพราะว่าเคยได้น้ำปู
ค่ะ
แต่ว่าตัวเกตูมักนี่คือ19มักบ่คือผู้อื่น
ค่ะ
อืม
ผู้ใดขึ้นมาเขียน68ปี64นี่แหม
ผมนี่แหละ
<laughs> บ่แม่นแม่นหรอว่าพี่
อ้า
อ้าว
น้องเนี่ย
ว อ้าวอ้าว
เขียนผิดเด้อครับท่านผู้ชม
เนี่ย
แต่ว่าอาจจะออกก็ได้เด้อาจจะออกก็ได้เนาะ
เอาเจ้าคือเขียน 68
นั่นแล้วบ่รู้คือกัน
นี่
ปีพศ
ว่าแม่นแม่น
จัง
หลงหลง
หรอบ่แม่น
ไดนั่น
หลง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 
เพิ่นบอกหมู่เจ้าในๆแล้ววันนี้
แม่
โอ
ผมหลงเขียนครับห้ลงเขียนหลงเขียน้เด้อ
เอ ยบ่แม่นปู่บอกในๆแล้ว
ห่วยห่วย
พี่น้อง FC
บ่เอา
ห่วยห่วย
ขอโทษเด้อพศนั่นเป็นปี 64 เด้อครับบ่ปี68เด้อครับ
พศ68 พุ่นเด้อ
อีกหลายปีอีก4 ปีข้าง
เอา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 อีกหลาย
เอา
หน้ายัง
ปีอยู่
มงคลโชคเขียนผิด
สิเป็น
เออเพิ่นเขียน
ค่ะ
เออ
ผิดพี่น้องแต่
แม่นเพิ่นใบ
ครับ
ว่ามันก็เข้า
เลขบ่
ใบเลขใบ
ใบเลข
ปูให้เขียนตัวนี้บ่เหรอ
เลข เออบ่ได้ตั้งใจเด้อนั่นน่ะ
จ้าปู่เพิ่นจับมือใส่บ่
ครับ
บ่ได้ตั้งใจเลยบ่ฮู้เรื่องเลย
ครับครับ
ปู่เพิ่
อืม
เอา
นจับมือใส่หรือเปล่า
เออ แม่นแม่นแม่น
โอ้ยปูเพิ่นว่าตัวนี้
ครับก็เอาสำหรับคลิป
ตัวเลขสวย
ตัว
นี้
เด้อล่ะ
ว่าซั่น
คือสิพ่อแค่นี้เนาะครับเนาะครับก็ขอบคุณเจตู่หลายๆเด้อ
จ้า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 
ค่ะ
จ้
ครับที่เอา
ขอบคุณ
า
แนวทาง
ค่
ขอบคุณ
ปู่นา
ะเจ
ค่
คมาให้ครับ
ตูค่
ะจ้าจ้าจ้า
ขอบคุณเกียรติตู่
ะ
โศกโศก
หลายๆ
ค่ะ
มันมันเมื่อสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ
ให้ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยเบอร์เมื่อสุผู้สุคนเด้อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
สา
ครับขอบคุณค
ธุ
ะ
ร
สาธุ
สาธุค่ะ
ับ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุ
จ้า